น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋านี่ เมนูวันนี้ของแม่น้องวุ้นที่เด็ดที่เด็ดค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดปิ้งไก่บ้านค่ะพี่น้องจ๋าปิ้งไก่บ้าน ไก่บ้านแม่น้องวุ้นก็ล้างทำความสะอาดสับเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดที่นี้เฮาก็สิมาทำขั้นตอนหมักให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิเอาไปปิ้งให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปหมักไก่บ้านนำกันเลยจ้า มาจ้าหมักกันเลยค่ะแม่น้องวุ้นก็จะเอาไก่ลงไปค่ะ เป็นส่วนน่องส่วนปีกเครื่องในแล้วก็อกค่ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยอกนี่ตามด้วยขาสองชิ้นค่ะพี่น้องจ๋าเริ่มหมักกันเลยค่ะใส่กระเทียมลงไปค่ะกระเทียมที่เฮาทุบไปประมาณ4กีบค่ะพี่น้องจ๋าใส่กระเทียมแล้วก็ตามด้วยผงชูรสจ้ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยรสดีค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะพี่น้อง แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยนิดนึงค่ะนี่จ้ะพอได้แบบนี้แล้วเราก็ขยำค่ะโคเลโคเลให้เครื่องปรุงของเราเข้ากันกับเนื้อไก่จ้าขยำให้เข้ากันเลยค่ะพี่น้องจ้า ตัวหนึ่งนะคะนี่เป็นไก่บ้านปิ้งแซ่บๆพี่น้องจ้าปิ้งถ่านเลยค่ะเจ๊พ่อน้องวุ้นเป็นคนย่าง <laughs> มาเข้ากันแบบนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณจะ15นาทีค่ะก่อนเฮาสิไปย่างนะคะเฮาไปดังไฟเตามันไอเตาถ่านติดถ่านไฟแดงเฮาก็ได้พอดีเลยค่ะหมักทิ้งไว้ประมาณสัก15นาทีให้เนื้อไก่ให้ซึมเอาไว้เครื่องปรุงเครื่องที่เฮาปรุงลงไปนะคะ นี่ค่ะ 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 จ้าหมักได้แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะไปค่ะบัดนี้เฮาไปปิ้งนำกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ถ่านของแม่น้องวุ้นก็ได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะเริ่มกาเริ่มเป็นถ่านสีแดงแล้วเฮาก็สิมาเริ่มย่างกันเลยค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นสิเอาเตาปกหน้าถ่านให้มันบ่กล้าแห้งก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาตะแกรงขึ้นเอาไก่ของเฮาลงไปเรียงใส่เลยค่ะพี่น้องจ้าย่างไฟกลางๆย่างไปเรื่อยๆพลิกไปนำกลับไปนำค่ะพี่น้องจ้าเอาไก่ขึ้นให้หมดเลยค่ะหนึ่งตัวนะคะประมาณโลกว่าค่ะประมาณ200บาทเนาะค่ะเนาะสำหรับไก่บ้านตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ไก่บ้านย่างเตาถ่านหอมๆเลยค่ะมื้อนี้จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้สุดยอดค่ะเราก็จะนี่ค่ะเรียงใส่ตะแกรงเต็มเตาแบบนี้แล้วเราก็ย่างไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ หอมๆนะคะ แม่น้องวุ้นไม่ใส่พริกไทยนะคะ คือหมักแบบบ้านๆเราย่างแบบบ้านๆเราเลยเด้อจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ต้องคอยเบิ่งเด้อค่ะ บ่แม่นว่าถิ่มไว้เด้พี่น้องจ๋า ต้องคอยดูไปเรื่อยๆ ชิ้นไหนสุกแล้วก็กลับก็พลิกกลับไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ การย่างไก่บ้านห้ามถิ่มห้ามปาเป็นเด็ดขาดค่ะพี่น้องจ๋า ต้องคอยเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาขึ้นเตาหมดทีเดียวเลยนะคะ สำหรับไก่หนึ่งตัวนะคะ พี่น้องจ๋า นี่แม่น้องวุ้นก็กลับไปแล้วรอบนึงเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับไก่บ้านย่างเตาถ่านหอมๆค่ะพี่น้องจ๋า กำลังเริ่มเหลืองเริ่มสุกทั่วถึงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ทางใดบ่ทันได้ถืกสุก เฮาก็พลิกเข้ามาใส่เตาให้มันถืกไฟให้มันสุกทั่วถึงค่ะ กำลังเหลืองค่ะ หอมมากๆเลยนะคะพี่น้องจ๋า อยากให้พี่น้องถืกกินนำเด้พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ในที่สุดก็สุกหมดทุกชิ้นค่ะพี่น้องจ๋า กลับจนเหลืองสวยแล้วก็สิได้ออกมาหน้าตาแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ กลับอีกรอบหนึ่งก็น่าจะได้แล้วล่ะค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับไก่บ้านย่างเตาถ่านของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยสุกทั่วถึงทุกชิ้นแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะ สำหรับไก่บ้านย่างเตาถ่านร้อนๆหอมๆพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อย่าลืมเด้อค่ะ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะพี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้จ้าพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ พบพ้อกันใหม่จ้า